เพื่อนๆคิดว่าหน้าเด็กคืออะไรคะ อังเชื่อว่าถ้าถาม 5 คนเนี่ย 5 คนก็อาจจะให้คำตอบที่ไม่เหมือนกัน อยากถามเรื่อง Venus Viva ค่ะ ไม่ทราบว่าทำให้หน้าเด็กไหมคะคำว่าหน้าเด็กในมุมมองของแต่ละคน อาจจะให้ความหมายที่ไม่เหมือนกันคำว่าหน้าเด็กสำหรับอังอ่ะคือการที่ไม่มีริ้วรอย ไม่มีจุดด่างดำ ผิวแน่นกระชับไม่หย่อน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือความ Skin Quality ที่ดี Skin Quality อาจจะแบ่งได้เป็น 4 ด้านด้วยกันนะ 1 คือ Surface Surface คือไม่มีนูนไม่มีบุ๋ม 2 คือเรื่องของสีที่มันสม่ำเสมอ Skin Tone Evenness เนาะสีสม่ำเสมอ ก็คือไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำ 3 คือเรื่องของความ firm Skin Firmness ว่ามันแน่นไหม อันนี้มันก็จะบอกถึงว่าถ้าผิวแน่นอะก็คือไม่ใช่ผิวหย่อน 4 ก็คือความ Skin Glow ความที่แบบเนี่ย เวลาโดนแสงแล้วมันแบบ มันสะท้อนอะของอังก็จะดูในสี่มิติอันนี้นะ อันเนี้ยอังอ่ะจะเรียกรวมว่าหน้าเด็กก็คือ Skin Quality ที่ดี กลับมาเรื่อง Venus Viva นะคะ Venus Viva เนี่ยเป็นเครื่องในกลุ่ม Fractional RF ทำมาเพื่ออะไร เพื่อแก้ไขงานผิวโดยเฉพาะพวก Surface ทั้งหลายนะ อย่างเช่น หลุมสิว รูขุมขน เส้น Fine Line อันเนี้ย Venus Viva สามารถช่วยได้ ในเรื่องของเม็ดสีเนี่ย ตัวนี้จะไม่ค่อยเด่นนะ ส่วนเรื่องของการ firm ความแน่นเนี่ย ก็อาจจะช่วยได้เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เด่นเหมือนกัน ดังนั้นถ้าถามว่าช่วยได้ไหม อังว่าก็ช่วยได้ในบางมุม แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอย่างเช่นผิวหย่อนมาก มีจุดด่างดำเยอะ ก็อาจจะต้องดูหัตถการอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากการใช้เครื่อง Venus Viva ค่ะ